สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็ตื่นขึ้นมาเตรียมตัวให้อาหารเด็กๆนะคะ ดูนะคะ นี่เป็นกรงของพวกเด็กๆ กรงข้างหน้า ข้างบ้านแหละค่ะ แต่มันมีกรงหน้ากับกรงหลังนะคะ ก็จะเป็นคอกนี้ก็ กรงนี้ก็จะส่วนมากจะมีแต่ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ที่โตเต็มวัยมากแล้ว แล้วก็ทำหมันไปแล้ว กรงนี้เหลือสีนิลสีทองแล้วก็ชบา3ตัวนะคะ ตัวผู้เนาะที่ยังไม่ทำหมันนะคะ นอกนั้นก็ทยอยทำกันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือรอกินอาหารนะคะ รอกินอาหาร แม่น้ำใสตอนนี้อ้วนขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงลูกแล้ว แล้วเขาก็ทำหมันแล้วนะคะ ลูกของเขาก็เป็นพวกเจ้าสัวเศรษฐีมั่งมีสีสุข อันนี้แม่ตุ้มกับแม่ดำนะคะ หน้าคล้ายกันมากนะคะ ผิดตรงที่จมูกมีไฝเล็กกับไฝใหญ่สีดำ อันนั้นแม่คำแก้ว อันนี้โมมู นี้แม่สำลี แล้วก็แม่คำแก้วนะคะ อันนี้จำปากับแม่เฟื่องก็แอบมากินอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขากลัวเพื่อนนะคะ เขาไม่ค่อยกล้ากินแม่เฟื่อง แม่เฟื่องจะเป็นแมวที่อันนี้ฟู่นะคะ ฟู่ น้องวันอายจะมีรูปหัวใจอยู่ตรงข้างตัวเขาแบบนั้นนะคะ นุกก็สงสัยว่าน้องวันอายเนี่ยเป็นพ่อของพวกเด็กญี่ปุ่นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าที่นี่มันมีพ่อพันธุ์แค่2ตัวที่จับทำหมันไม่ได้นะคะ เขาก็แก่กันแล้วล่ะค่ะ อย่างน้องวันอายกับน้องที่เป็นตัวสลิดตัวใหญ่ตัวหนึ่งอ่ะ เขาก็พากันแก่กันแล้วแหละ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าตัวเมียเราก็พยายามทำหมันครบให้ครบอะค่ะ ส่วนพวกที่กำลังจะเป็นสาวก็ต้องรอให้เขาอายุประมาณสัก 6-7 เดือน ก็ทำหมันได้นะคะ ก่อนที่เขาจะร้องติดสัดนะคะ 1มันไม่ดีกับมดลูกเขา 2มันรบกวนบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ นี้น้องวันอายนะคะ น้องวันอายตอนนี้ไม่ไปไหนแล้วค่ะ เขาก็อยู่แต่ที่นี่นะคะ เขาไม่ออกเที่ยวออกอะไร นุกก็เห็นเขากลับมาบ้านจากเลิกงานนุกก็เห็นเขานอนอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ เช้ามานุกเห็นเขานอนอยู่ในบ้านเนี่ยก็แสดงว่าน้องไม่ได้ไปเที่ยวเล่นที่ไหน เพราะว่าที่นี่มีอาหารกินนะคะ ที่นี่มีอาหารกิน ก็ได้อยู่ในบ้านรั้วรอบขอบชิดอยู่ มันก็ถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่งอยู่นะคะ นี่ก็รอเป็นสาวแล้วก็ต้องทำหมันอีกนะคะเนี่ย6ตัวเนี่ย แยกกรงนะคะ แยกกรง นั่นเห็นไหมไปเที่ยว ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วค่ะ เจ้านายเจ้าขุนอยู่นอกกรงทั้งคืนเมื่อคืนนี้นะคะ นกให้อยู่ แต่เขาก็เล่นอยู่บริเวณหน้าบ้านในบ้านนี่แหละค่ะ พอเช้ามาก็เหนื่อยนะคะ ก็เหนื่อยก็พากันนอน อยู่อย่างนี้มันดีแล้วลูกเอ้ย บางทีความที่เราเป็นอิสระมันก็เป็นอันตรายต่อพวกหนูนะ เป็นอิสระก็จริง แต่ว่ามันแฝงไปด้วยอันตรายรอบด้านเลย เพราะว่าคนไม่ชอบแมวก็มีค่ะ คนไม่ชอบแมวก็มีเยอะ แล้วแมวเขาก็ไม่รู้ว่าตรงไหนอันตราย ตรงไหนไม่อันตรายเนาะ บางทีเข้าบ้านคน อาจจะโดนยาเบื่อ โดนอะไรเนาะ โดนทำร้าย นี่ขาว โอ้ย บัวขาว บัวขาวออกไปเล่นกับเพื่อนนะคะ บัวขาวออกไปเล่นกับเพื่อน แล้วก็หยอกกันดูสิคะ ถ้าเขาเล่นเหนื่อยแล้วอ่ะ ถ้าเขาอยากเข้าบ้านเขาจะเข้ามาเองนะคะ เพราะว่าตรงประตูรั้ว ไม่ใช่ประตูค่ะ ตรงรั้วมันจะมีช่องสำหรับบัวขาว ลอดตัว เอาตัวรอดเข้ามาได้นะคะ หนูไม่ได้เปิดให้เขาเข้านะคะ เวลาเขาอยากเข้าเขาจะเข้ามาเองเลยนะคะ ตัวนี้แหละค่ะเพื่อนเขา นี่เขาจะลอดมาตรงนี้อะค่ะ ตรงช่องตรงนี้ วันนั้นเนี่ย นี่นี่ อุ๊ย มือ นี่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  เขาจะลอดเข้ามาตรงนี้ ทำตัวผอมๆ แล้วก็ลอดเข้ามาตรงนี้ แล้วขาเข้าไปติดเหล็กดัดวันนั้นตรงนี้ แล้วนุกจะไปช่วยเขา เขาเลยกัดนุกนะคะ เขาตกใจ มะม่วงกำลังเป็นนาน กำลังเป็นเขียวๆเล็กๆแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะรอดไหมคอยดู หรือบัวขาวจะกัดกินเล่นก่อนก็ไม่รู้นะคะ น้องมินโฮก็นอนอยู่ตรงนั้นนะคะ มินโฮของแม่ นี่นี่นี่บัวขาวรีบวิ่งเข้ามาบ้านเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าตรงต้นมะขามตรงนั้นมีหมากัดกัน กัดกัน กัดกันโวยวายเลย บัวขาวจะรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงหมากัดกันนะคะ จะรีบวิ่งมาบ้านเลยนะคะ รู้จักเอาตัวรอดอยู่นะคะ บัวขาว อันนี้เด็กๆ วันนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะคะ ไม่ได้มีแดดจ้าเท่าไหร่ มันก็ไม่ดีอะ ไม่แดดมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าไฟโซลาร์เซลล์เราจะไม่ได้รับพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับแย่ละค่ะ เด็กๆก็จะได้ไม่ร้อน นุกก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะ นุกทำคลิปเสียงที่โรงเรียน ตอนเช้าก็พยายามถ่ายคลิปเด็กๆนะคะ แล้วทำคลิปเสียงที่โรงเรียน เพราะว่าเลิกจากโรงเรียน แม่คำแก้วหรือใครเนี่ย เลิกจากโรงเรียนมาบางทีก็เร่งรีบกับเด็กๆนะคะ เคลียร์นู่นนี่นั่น นี่ เด็กๆเขาก็บางทีเขาก็ออกมาหน้าบ้านประมาณนี้นะคะ มาผ่อนคลายนะคะ มาผ่อนคลาย อยู่เฉยๆมันเซ็งใช่ไหมลูก เราไปสอนหนังสือแทนหน่อยนะ ไปทำงานแทนหน่อยนะ อันนี้ น้ำใส น้ำใสก็รอด เด็กๆเขาจะรอดไปรอดมาตรงประตูแบบนี้นะคะ ก็ แล้วแต่เขานะคะ แล้วแต่เขา อยากกินก็กิน สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ